วิธีการปักหมุดปักตะกร้าร้านค้าครีเอเตอร์ของเราเนี่ยนะครับด้วยวิธีการง่ายๆ หลายท่านมีเครื่องมือนี้แต่ยังใช้ไม่เป็น หรือไม่รู้ว่าจะเอาลิงก์มาแปะไว้อย่างไร หรือยังไม่รู้ว่าเราจะเอาหมุดของร้านค้าของเราเนี่ยไปแสดงให้คนอื่นได้เห็นเวลาเขาเห็นคลิปของเรานะครับ มันก็จะมีร้านค้าของเราแสดงเข้าไปในที่หน้าจอรวมกับคลิปด้วย มันจะเขียนก็ว่า Storefront หรือแปลง่ายคือตะกร้าร้านค้าของเรานั่นเอง ใครก็แล้วแต่ที่แตะเข้ามาดูในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีรายการสินค้าของเราที่เราคัดลอกลิงก์มาเรียบร้อยแล้ว มันเหมือนกับ TikTok ย้ำเหมือนกับ TikTok มันเป็นร้านค้าของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยว่าทำกันอย่างไรในเรื่องของการปักหมุดร้านค้า เพื่อที่จะให้คนเข้ามาช้อปปิ้งแล้วเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการสั่งซื้อสินค้าของเขานั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันครับ อันดับแรกเข้ามาที่การสร้างคลิป Reel ของเรานะครับ แตะเข้าไป หลังจากนั้นก็เลือกคลิปที่เราต้องการอยากจะลงปกตินะครับ แตะมา 1 คลิปนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าถัดไป หลังจากนั้นก็ใส่แคปชั่นปกตินะครับ แต่ให้มาดูเมนูนี้นะครับ ดูการตั้งค่าเพิ่มเติมนะด้านล่างนะ ดูการตั้งค่าเพิ่มเติมแตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นไปตรงนี้นะครับ จะมาเห็นคำว่าการสร้างรายได้ การสร้างรายได้ แตะเข้าไปครับ แล้วให้มาดูเมนูตัวที่ 3 นะครับ มีคำว่าเพิ่มหน้าร้านของคุณ เพิ่มหน้าร้านของคุณให้ผู้คนค้นพบสินค้าโปรดของคุณ และข้อเสนออื่นๆ แตะเข้าไปครับ เพื่อที่จะเปิดนะครับ ปกติแล้วมันก็จะเป็นสีดำหรือสีเทา ตอนนี้เป็นสีน้ำเงินเรียบร้อย หลังจากนั้นก็กดกลับครับเมนูด้านบนซ้ายมือเนาะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าแชร์ เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ มันจะขึ้นตรงที่หน้าคลิปของเราเป็นอย่างไร เวลาพี่น้องครีเอเตอร์นะครับเข้ามาดูที่คลิปของเรา มันก็จะขึ้นหน้าคำว่านะครับหน้าร้านของกีรติเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นมา แล้วใครก็แล้วแต่นะครับที่กดเข้าไปดูที่หน้าร้านของเราแตะเข้าไปครับ มันก็จะมีเมนูขึ้นตรงนี้นะครับ มีคำว่าวิดีโอแกรมและคำว่าร้านค้าวิดีโอแกรมและร้านค้า กดคำว่าร้านค้าครับ นี่คือหน้าร้านของเรานะครับที่เราเอาลิงก์ไปแปะไว้ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการอยากจะสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับ เขาก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูสินค้าในที่หน้าร้านของเรา มันก็เหมือนกับตะกร้านะครับ ตะกร้าที่ Facebook ของเรา ถ้าท่านใดทำในส่วนของ TikTok นะครับ ท่านจะเข้าใจว่านี่คือตะกร้าที่เราเอาสินค้ามาวางไว้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มลิงก์ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มสินค้าเข้าไป เพราะมันคือหน้าร้านของเรานั่นเอง ถ้าใครสนใจสินค้านะครับ แตะเข้าไปนะครับ มันก็จะลิงก์ไป Shopee โดยอัตโนมัตินะครับ คุณกำลังออกจากแอปของเราใช่ไหมครับ คือคนที่ต้องการสั่งสินค้าจากเรานะครับ มันก็จะ swap หน้าจอไปที่ Shopee โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้ ฉะนั้นนะครับ เราก็พยายามที่จะไปปักหน้าหมุดนะครับหลังที่ผมทำไว้แล้วในเบื้องต้น ใครก็แล้วแต่ต้องการสินค้านะครับ ก็เข้ามาดูที่หน้าร้านของเราได้นั่นเองนะครับ นี่คือวิธีการปักหมุดนะครับหน้าร้านครีเอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้ คนเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราได้ และก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันครับ